นี่นะครับผมมื้อนี้จะพามามึง ต้นต้นมันใจแอนนะครับผม นี่ครับ มันใจแอนนี่ลักษณะมันจะเป็นจังซี่แหละครับผม นี่นะครับ ลักษณะต้นมันก็สิ มันสิ สิว่าจังไดล่ะ นี่นะครับ มันสิโค้งครับเงามัน มัน มันสิโค้งขึ้นมาจังซี่แล้วก็มันจะแล้วมันก็สิตรงนะครับ คันคันผู้ใดเข้าใจก็สิ พอรู้อยู่แล้วเนาะครับผู้ผู้ใดเคยปลูกมันนะครับเนาะ นี่ครับมันก็สิโค้งแล้วก็มันจะขึ้นมาตรงนะครับ ต้นลักษณะต้นก็สิประมาณนี้นะครับ ใบมันก็สิประมาณคล้ายๆกับ ใบคล้ายๆก็จะเกษตรยักษ์แล้วก็คล้ายๆกับหอยบงหกสิบนะครับ แต่บ่แม่นเกษตรยักษ์ แล้วก็บ่แม่นหอยบงหกสิบนะครับเป็นลูกผสมมาครับ นี่นะครับ ต้นก็สิประมาณนี้ครับ มันอยู่ในร่องยางแล้วครับนี่มันจะเป็นร่องยางร่องหนึ่งที่ผมจะปลูก ปลูกสอง สองแถวมันนะครับ ระยะห่างก็ประมาณเกือบ มึงกะมึงได้ตาเปล่ากับสองเมตรนะครับ ความกว้างของร่องครับ ระยะต้นก็ประมาณเมตรยี่สิบนะครับผมปลูก กับปลูกในร่องยางครับเฮาปลูกเฮาสิปลูกกันไดก็ได้ครับ นี่ครับต้นก็สิประมาณนี้ครับ บ่แม่นน้อยนะครับใหญ่ครับนี่ นี่นะครับจะให้เพิ่นมาตัดให้มึงเนี่ย นี่ครับผม ตัดให้เพิ่นมึงนะว่าจะเพิ่น
เห็นอยากเบิ่งบ่
ครับ เพิ่นอยากมึงความสูงมันนะ
ตัดเทื่อเดียวบ่ขาดนะครับมันลำมันแล้ว
นี่ครับ มึงครับมึงลำมันใหญ่บ่ใหญ่ครับ เกือบทับคอคนตัดครับ
มันลำมันแล้วมัน
นะครับงามอีหลีนะครับผม มึงเอาเลยครับ มึงต้นมันครับ มึงต้นมันกับคนเหรอครับ ใหญ่บ่ใหญ่ก็ได้ ดินแก่นๆนี่เสียบบ่ลงเลยเหรอครับนี่ <laughs> ตัดที่เดียวบ่ขาดนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมืออื่นสิมาตัดแปลงนี้แหละครับ มืออื่นสิมาขุดแปลงนี้ นี่ครับมาถ่ายให้ชมกันซื้อครับเนี่ย ว่าลักษณะลำมันใจแอนมันเป็นจังไดนะครับนี่ครับ มันก็สิโค้งเงามันสิโค้งขึ้นมาแตะก่อนครับแล้วมันสิตรงครับ แล้วมันใจแอนนี่มันสิหลายลำนะครับ ส่วนมากมันใจแอนสิบ่แตกงาข้างเทิงนะครับ มีส่วนหน่อยนะครับที่แตก นี่ครับมึงเอาเลยครับ คนตัดกับลำมันนะ ยาวว่ายาวกันนะครับ
ผมโดนนะ
ความยาวของลำมันฮอดยอดก็สิประมาณสามเมตรนะครับ ความยาวของลำมัน ความยาวของลำมัน โอเคนะครับผม เดี๋ยวติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะบ่ถ่ายเป็นคลิปเดียวนะครับมันสิยาวครับมันตัดเป็นคลิปๆไปนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ ติดตามได้ครับผม
ละมันก็ ติดต่อได้
ลำมันก็ติดต่อได้ครับถ้าบ่เบิดก่อนนะครับ ค้นหากันขนาดครับ โอเคนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ